อีกเจ้าหนึ่งให้เขามาสั่งเอาของเราเอาน้ำดำกับมิโซะเนาะ คุณอย่างมากลูกไปจับพวกนั้นมาก่อน เดี๋ยวเขามายังไม่ครบเลย ถ่ายรูปนะไม่ใช่กล้องสวย
อัดวิดีโอเรียบร้อยค่ะ คุณหาย
ที่พี่น้อยฝากไว้คนหนึ่งนะคะ จ้ะ
เปิดแล้วจ้า
บอกแจ้งบอกเขาจะเจอจะพาไปกินกันโอ้ยน่าดีใจหลาย
รุ่นใหญ่ก็เลยเยอะ
ไอ้สั่งใหญ่สาม
ห้าถาดเลย
มันเราเลยเขายังกินอย่างเดียวมันบ่รู้ว่าสี่ถาดห้าถาดมันไม่รู้ฮอดว่าห้าถาด
เองก็ได้ลูก ขอบคุณยายเฝ้าเราอิ่มไว้หลายเด้อ
ขอให้สมปรารถนาในทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้านะลูก
อ่ะแม่ เงินเข้าหรือยัง แม่
จ้า
ของทางรัฐ
เข้าแล้วเหรอ
แม่ไม่ได้ลงไว้วันนั้นหรอกโอ้ทำไมแม่ไม่ลงไว้ทั้งป้าเลยโอ้ปรากฏว่าครูก็ได้
ขอนแก่นนะคะ
อุ้ยร้อนไหม
แถวเลยเปรมปรีไปอีกเขาจะมี
โชคดีสุขสีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ
โกงอย่าง
ให้ได้สมดังฝันใฝ่
ลูก
แจ่มใส
เอา
ทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์
ลูกนี่ก็มา แปลว่าสำเร็จแล้ว
ให้คนรักมากมายปรา
ลูกนี่มาแปลว่าใช่แล้วแปลว่าถูกต้องแล้ว
หวังสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่น
ได้ทันทีเลยเนี่ย
มาเลย
อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
ให้ลองเกียง
แล้ว
อวยพรแล้วเราจะ Happy birthday อ่ะ
สำเร็จเลย
โอ้ยเรียน
อ้าว
โอ้ ไม่ได้หาเสียงมีเยอะแล้ว
สุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
สวยวันสวยคืนร่ำรวยร่ำรวย
ขอบคุณค่ะ
Happy birthday to you
ขอบคุณจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะ อาตัดเค้กเลย
โอ้ เซอร์ไพรส์จังเลยได้มากินชาบู
อันนี้ก็คือเลี้ยงวันเกิดนี่แหละเลี้ยงวันเกิด
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขนาดยังไม่มีเบอร์เลยเนาะ
เออ
เนาะ
อันนี้คือเลี้ยงวันเกิดนี่แหละ
ถ้ามีเบอร์น่ะมันไม่ใช่ตัวพึ่งแล้วมันเป็นตัวเลข
มันเป็นตัวเลข
อู้จะหั่นยังไงเนี่ย
เอาหรืออ๋อมันเป็นไอ้นี่ใช่ไหม
ค่ะต้องไม่
ได้เหมือนกันแหละ คือมีอาชีพ
หั่นแบบมีศิลป์น้องพึ่งเจ้าสิหั่นไหนก็หั่น
เอาปลาไป
โอ้มีพึ่งตัวน้อยดู้วย
บางคนก็ได้หม บางคนก็ได้ปลา บางคนเอา
ถ่ายน้องเจนถ่ายรูปธรรมดาหน่อยลูกถ่ายรูปตอนพี่พึ่ง
ผู้ใดอยากที่จิกคนหลายๆเนี่ยเอาก้นมันเด้อแหลม
ถ่ายกันเลย
ถ่ายรูปตอนพี่พึ่งตัดเค้กหน่อยลูกได้ส่งพี่พึ่ง
ๆปากโลด
ค่ะ
เผื่อเจนจะลงเฟซ
ไม่กล้าบอกใครตัว
ครบ ครบ
เขาจะว่าอุ้ยคนอายุเยอะมาจะมาทำงานช่วยเหลือคนอื่นอะไร
หนูครบกี่ขวดแล้วลูก
สี่ขวดแล้ว
โอ้ 47 ขวดแล้ว
ฮะ เอานึกว่า30
ว้ายเดี๋ยวน้องเสียแผลได้ไหมเนี่ย
มาแล้ว โอ้ยมาเฝ้า40แค่
ไม่น่าเชื่อเลย
มาเป่าสี่สิบ
เอ้านึกว่า30จริงๆ
47ยังไม่ได้ฉีดโบท็อกซ์
เจ็ดเจ็ดแล้วเหรอเจ็ดต่างหากเหรอ
7 ด้วยเหรอ 40
4 7
7
7จริงๆ ไม่ได้7 7 7จริง
8 9 50 เหลืออีก 3 ปีก็ 50 ขวบ
เดี๋ยวขออนุญาตเอาไปให้ลอง เอาไปให้ลองเกียง
โอ้เรายังสาว
ไม่น่าเชื่อ
เอาไม่ลองเกียงลูกเอาไม่ลองเกียง
เนาะ มันไม่น่าเชื่อเหมือนกันหนูยังงงเลยเนี่ย
เอาไม่ลองเกียง
อัน
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปน้องเจนน้องเจนถ่ายรูปน้องเจน
อันไปเที่ยวเนาะ เขาก็ว่าอัน40 กว่าอันก็เลยว่าโอ้ยเป็นปื้ม
ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง
แม่นี่
สภาพที่อยากได้ด้วยสุขภาพค่ะ
เป็นปื้ม อ๋อเหรอ ว่า62
เอาเขาคือป้อน
เสิร์ ฟตักหน้า โอ้ย
ไม่ต้องหรอกมันเอาไว้ให้ผู้บ่าวเขาซะ
เจ้าของวันเกิด
ต้องขนาดเบิร์นละ
โอเค ยังไม่เห็นแม่นบอก
สักทีเดี๋ยวมันไม่แซ่บ
ถ้างั้นเขาบ่เหมาะสมที่จะป้อนใช่ไหม
เอาให้ผู้บ่าวเขา
ไม่เพราะว่าเราต้องลดความอ้วน
พอดีเลย